เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร มอบหมายนายชัยวัฒน์แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย นางสาวอลเวงศรีหิรัญ พาณิชย์จังหวัดยโสธร นายสัตวแพทย์กำธรพรจิรเวช รองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธร ดรอัญชลีชุมนุม ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสาวจุไรรัตน์ชวีรักษ์ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลเมืองยโสธร สิบตำรวจตรีสมพรน้อยคำสิงห์ หัวหน้าสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต สองถึงเจ็ดร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดยโสธร เจ้าหน้าที่กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปิดป้ายแสดงราคาสินค้า ผักสด และสินค้าอื่นๆ เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้า ณ ตลาดสดเทศบาลหนึ่งเมืองยโสธร ผลปรากฏว่าผู้ประกอบการทุกร้านและทุกแผง มีการปิดป้ายแสดงราคาสินค้าที่ชัดเจน และปฏิบัติตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัด